หลังจากตัดใยไป เจ็ดวันนะคะ วันที่แปดน้องก็เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มจับเม็ดแล้วนะคะ ตัดใยไปเจ็ดวัน วันที่แปดน้องก็เริ่มจับเม็ดแล้วค่ะ กำลังมาค่ะ สวยงามมากค่ะ ราอย่ากวนเด้อรอบนี้ กำลังเริ่มขึ้นเป็นบางแปลงนะคะ บางแปลงก็ยังกำลัง อันนี้แปลงแรกค่ะขึ้นก่อนเลย เป็นแปลงแรกค่ะ ขึ้นก่อนเลยค่ะเนอะ กำลังขึ้นสวยเลยค่ะ ราอย่ากวนเด้อรอบนี้ กำลังมานะคะ เป็นเม็ดแฟบอยู่ค่ะ บาง จุดก็โตแล้วนี่ค่ะ ขออย่างเดียว ขอราอย่ากวน รอบนี้ให้มันออกมาสวยๆ จับเม็ดเป็นที่เป็นที่แล้วค่ะ สี่แปลงแรกนะคะนี่ สี่แปลงแรก จับเม็ดแล้วค่ะ อัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้กำลังมาค่ะนี่กำลังมา กำลังเป็นเม็ดแฟบอยู่ค่ะ อันนี้มาแล้ว มาพร้อมกับเห็ดโคน โคนน้อย มาแล้วค่ะ เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ รอบนี้ สี่แปลงนะคะ ข้างใน ข้างนอกอีกสองแปลงเป็นหกแปลง ที่เพาะรอบแรกนะคะ มาแล้วค่ะ รอบนี้น่าจะสวยงามอยู่ค่ะ